สวัสดีค่ะ คลิปนี้สอนจัดดอกไม้แห้งนะคะ แนววินเทจค่ะ ดอกไม้ที่ใช้แล้ว หรือว่าดอกไม้แห้งต่างๆ นำมาทำของขวัญได้นะคะ นำดอกไม้แห้งไปตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านค้า หรือมอบเป็นช่อ ทำเป็นของขวัญก็สวยนะคะ ดอกชุดนี้ครูเค้กดึงออกมาจากแจกันดอกไม้สดค่ะ ซึ่งแห้งแล้วเนาะ เราก็สามารถที่จะนำมา DIY เป็นของขวัญชิ้นใหม่ได้ เนี่ยค่ะ กุหลาบแห้งมีสีชมพูสีขาวแล้วก็สีแดงเนาะ เวลาแห้งแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้เข้มๆ เขาก็จะโทนสีแนวสีน้ำตาล แล้วก็เนี่ย เวลาเราจัดของขวัญเนี่ย มันจะออกแนววินเทจคือย้อนยุคนะคะ การจัดช่อการเลือกสีในการจัดห่อก็ ไม่สีฉูดฉาดมาก ก็จะทำให้แนวของดอกไม้เนี่ยเป็นแบบวินเทจสวยงามมากขึ้น ไว้ครูเค้กมีดอกไม้แห้งแบบอื่นๆ ก็จะมาสาธิตทำช่อเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ มีแนวไอเดียในการไปปรับใช้ คลิปนี้จะสอนทรงยาวทรงหน้าเดียวใช้กระดาษสาสีเทานะคะ อันนี้ครูเค้กใช้พลาสติกใส ในการห่อหุ้มป้องกันฝุ่นนะคะ ป้องกันฝุ่นแล้วก็ถ้าดอกไม้ร่วงก็จะได้ร่วงใน ถุงพลาสติกจะไม่หล่นออกมาจากช่อ ก็เป็นไอเดียเพิ่มเติมนะคะสำหรับการจัดดอกไม้แห้ง ถ้าทำแบบนี้ก็ ดูสวยงามแล้วก็สามารถถนอมดอกไม้ได้อีกระดับหนึ่งค่ะ แทนที่เขาจะร่วงหล่นออกมาด้านหน้าช่อเนาะ ก็จะหุ้มไว้แบบนี้ เดี๋ยวคลิปสอนดอกไม้ครั้งหน้านะคะ ครูเค้กจะปรับการห่อเป็นป่านอาบาค่านะคะ เป็นป่านจากเปลือกไม้ธรรมชาติ ก็จะได้ดูวินเทจมากยิ่งขึ้นกว่านี้ คอยติดตามรับชมกันนะคะ หลายคนอาจจะอยากมีคำถามว่ากระดาษสาสีสวยๆแปลกๆใหม่ๆไปหาซื้อที่ไหนนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้เยอะ ครูเค้กมีแบ่งขายให้ค่ะ ร้านครูเค้กมีทั้งหมด 25 สีนะคะสำหรับกระดาษสา มีขายปลีกแผ่นละ 10 กว่าบาท เป็นแผ่นใหญ่เนาะ แล้วก็ขายส่ง ก็มี 10 แผ่น 20 แผ่นแบบนี้ก็แบ่งขายให้ได้นะคะ ลองทักมาดูในเพจค่ะ เพจครูเค้ก DIY Craft นะคะ แต่ครูเค้กไม่มีกระดาษสาขายเป็นม้วน หรือว่าจำนวนทีละเยอะๆ ถ้าต้องการทำเป็นธุรกิจหรือว่าทำขายขนาดจำนวนมากเนี่ย ต้องติดต่อร้านขายส่งแล้วล่ะค่ะ